ใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์กับพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี นะ จะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อืมรู้สึกว่าอีเวนต์ลูน่านะ คือมันจะต่อเวลาประมาณเออหนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีใช่ไหมอืม แล้วประเด็นคือเมื่อวานพี่เล่นตั้งแต่สามทุ่มจนถึงเออตีหนึ่งทุกคน เล่นแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย <laughs> จนพี่ได้ไอ้เจ้ามังกรมาหนึ่งตัว แล้วก็เออพี่ได้ไปรีให้มันเป็นเออเป็นเป็นแสงไฟแบบเงาๆแหละอืมพี่บอกตรงเลยว่าพี่เออไปรู้ trick trick หนึ่งมาก็คือ ถ้าสมมติเราใช้พวกที่มันเป็น magnet เราจะสามารถขุดได้พวกกล่อง gift เนี่ยง่ายขึ้นทุกคน และถ้าสมมติทุกคนใช้พวก magnet ร่วมกับเอ่อที่มันเป็นไอ้ magnet ที่มันเป็นระดับ rare เนี่ย คือเราจะได้กล่องที่มันเป็นมังกรมาเลยทุกคน เนี่ยกล่องเนี้ยคือมันจะ drop ง่ายขึ้นมากเลยแบบว่าเออไม่รู้เหมือนกันอะคือ เดี๋ยวพี่ขึ้นคลิปให้ดูแล้วกัน คือพี่ใช้พวก magnet กับเออที่มันเป็น magnet ที่มันเป็นบวก rare ก็จะมีของระดับ mythic ขึ้นมา พี่ก็เลยเปลี่ยนพวกให้มันเป็นไอพวก Venom และจากนั้นก็ขุดทุกคน จนพี่ได้กล่อง gift dragon มาวิดีจัดเลยเมื่อวานบอกตรงว่าเออ <laughs> ถ้ารู้ trick นี้แต่แรกคือพี่น่าจะได้กล่อง gift นานแล้วแหละอืมพี่ก็ขอบคุณเออสำหรับคอมเมนต์น้องคนหนึ่งนะที่เออคอมเมนต์บอกว่าไอไอพวก magnet เนี้ยคือมันสามารถขุดกล่องที่มันเป็นไอเนี่ยกล่องนี้ได้ทุกคนที่มันจะหาพวกไอกล่อง magnet อะอืมอ่ะเมียมานี่แหละวันนี้พี่ว่าเออเราจะเก็บเงินอีกประมาณสักเออเจ็ดหมื่นห้าใช่ไหมเพื่อไปซื้อพวกใหม่ทุกคนพวก Venom นี้ก็ดีนะคือมันมีโอกาสได้ของที่มันเป็นสีเขียวอะอืมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะกี่มังกรเลยมังกรพี่โคตรสวยเลยมังกรแดงว่ะพวกอันนี้น่าจะอยู่เกาะสุดท้ายไหมถ้าสมมติพี่จำไม่ผิดนะแล้วก็พี่ต้องหาดาวอีกประมาณสักยี่สิบดวงเพื่อไปปลดล็อกไอ้พีระมิดทุกคนและในนั้นมันก็จะมีพวกราคาประมาณห้าแสนใช่ไหมโอ้โหนานแน่นอนอ่าแล้วข้างบนนั่นคืออะไรเนี่ยเฮ้ยข้างบนนี่มีลิงคุยได้ไหม <laughs> พวกไหนอะอยู่แถวนี้ปะอันนี้พวกเวนอมที่พี่ซื้อมาแล้วพวกที่พี่ต้องการเออมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าอะเป็นนะถ้าไม่ได้อยู่เกาะนี้แสดงว่าน่าจะอยู่เกาะเออไอ้นั่นไหมอยู่เกาะไอ้ temple ไหมมีไหมตรงนี้มีปะน่าจะไม่มีให้ซื้อไหมไม่น่ามีทุกคนเอ้ยอยู่เกาะไหนวะแป๊บหนึ่งนะพี่ขออนุญาตเออตลอนหาเอพวกมันอยู่ไหนวะส่วนไอ้เกาะนี้คือมันมีพวกที่มันเป็นเออพวกทองใช่ไหมแต่ว่าราคามาประมาณ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ทุกคนแต่ว่า strength มันค่อนข้างที่จะน้อยกว่าไอ้เจ้าพวก Venom อะพวก max weight อะไรพวกนี้คือมันเท่ากันเลยนะเนี่ยไปหนึ่งนะเดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดูเนี่ยประมาณเจ็ดเออเจ็ดเจ็ดพันห้าอย่างเงี้ย status มันเท่ากันเลยอะอืม lucky ก็สามห้าเท่ากันอือส่วน stamina นี่ก็เออพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า stamina ยิ่งน้อยมันจะยิ่งดีหรือเปล่าแต่ว่าเออพี่คิดอย่างนั้นนะ <laughs> อ่ะ ดูทรงน่าจะไม่มีแล้วงั้นเดี๋ยวนี้เออพี่พูดมันเป็นแปดหมื่นแปดดีไหม เพราะว่ามันน่าจะไม่มีนะทุกคนอันนี้พวกเออเดี๋ยวมันนะขอดูพวกนี้ก่อนพวกนี้เจ็ดหมื่นห้า strength คือยี่สิบแปดอุ้ยทำไมน้อยจัง stamina คือสิบเออ lucky สามสิบอุ้ยกากกว่าไอ้พวกไอ้เวนอมพี่อีกอะอืมไม่เอาแล้วกันพี่ว่าน่าจะอยู่เกาะสุดท้ายแหละเออ มันไม่มีเกาะอื่นแล้วอ่ะเกาะอันนี้ก็ไปแล้วไอ เดี๋ยวนะ มันน่าจะไม่มีเกาะอื่นแล้วนะ อ๋อหรือว่าเป็นพวกนี้ใช่ไหม อ๋อใช่ทุกคน อืมขอดูหน่อยสิ strength ยี่สิบแปด stamina คือสิบแล้วก็ lucky สามสิบแล้วก็ control สามสิบห้าอืมเฮ้ทำไมพวกมันกากจังเลย <laughs> พี่ซื้อพวกนี้มาประมาณเจ็ดเออเจ็ดหมื่นห้าเท่ากันอะเจ็ดหมื่นสองไหมถ้าจำไม่ผิดอะมันยังดีกว่าเลยนะงั้นวันนี้ภารกิจของเราคือพี่จะซื้อพวกทองแล้วกันนะราคาประมาณแปดหมื่นแปดใช่ไหมเก็บอีกประมาณสักเออหนึ่งหมื่นทุกคนหนึ่งหมื่นประมาณนี้แล้วก็ซื้อมาเลยเดี๋ยววันนี้พี่เก็บ index ได้ index ตอนนี้คือพี่ขาดแค่เดียวอะอ่าในอีเวนต์ลูน่าใช่ไหมขาดไอหญิงหยางทุกคนอืมส่วนกล่องอื่นพี่หาครบหมดแล้วอะอ่ะ ขุดยาวๆเลยครับพี่น้องยี่สามสิบอืมอ่ะไปทุกคนขุดแบบ เอ เอฟ เค ยาวเลยดูดิว่าเราจะได้ไอ้เจ้าหญิงหยางไหมอ่ะ เอ เอฟ เค ยาวเลย อ่ะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งพี่ว่าเออเราเอาไปขายได้กันเพราะว่าเออข้างๆจอเรามีไอ้เคมแบบพวกกล่องกิฟต์อยู่ใช่ไหมอ่ะเคมมา แค่นี้ก็น่าจะเลยแล้ว มันมีเออมันมีพวกไหนราคาประมาณแสนบ้างวะ อ่าถ้าจะไม่ผิดก็คือมันจะมีพวกที่มันอยู่ในอุกกาบาตใช่ไหม สเต็งก็เยอะทุกคนประมาณเจ็ดสิบอ่ะอืมอ่ะขายของครับเป็นยังนะอ่าอันนี้เปิดมา เปิดเปิดเปิดอ่ะเปิดเปิดเปิดได้หมดเลย โอเคได้มาประมาณแปดหมื่นหกอือฮึแล้วก็ขายอีกอ่ะขายมา อืม ได้ใหม่แปดพันโอ้พอแล้วทุกคนอืมเก้าหมื่นห้าแป๊บหนึ่งเอาของมาเก็บในธนาคารก่อนอ่ะ ตอนนี้พี่ได้ดาวมาประมาณกี่ดวงแล้ววะอันนี้อ่ะเก็บไป หนึ่งสองสามสี่ห้าดวงทุกคนขาดอีกประมาณสิบห้าดวง รอไว้คลิปหน้าเลยแล้วกัน เดี๋ยววันนี้นั่งเล่นทั้งคืนต่อ <laughs> มาถึงแล้วครับอ่ะ อือหือ ซื้อมาเลย แปดหมื่นแปดอ่ะเรียบร้อยแล้วก็พวกต่อไปก็คือราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันทุกคนน่าจะเป็นพวกไอ ไอ ยู เอฟ โอ ไหมเพราะเมื่อวานพี่เห็นอยู่ทุกคนราคาแพงเวอร์อ่ะ อืมพี่ว่าเราข้ามไปซื้อไอ้พวกนั่นเลยดีกว่าไหมไอ้พวกดาวตกอ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไว้คลิปหน้ากันอ่ะครับคือประมาณนี้กันก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละฮะ สุมิไม่ได้เลยฮะ